สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในช่วงเช้าของวันที่ ห้า พฤศจิกายน วันนี้เกริ่นก่อนเข้าเรื่องนิดนึงนะครับ ว่า ทั้งโลกเนี่ยเขาจับตาดูว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย ใครจะได้เป็น อยากจะเรียนว่ากว่าจะรวบรวมคะแนนไม่น่าจะประกาศวันนี้ครับพี่ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อน ข่าว ในเรื่องของสงครามบางท่านอาจจะถามก็ว่าน้องก๊อฟคะตอนนี้สงครามเขาสงบเขายุติเขาเคลียร์กันจบแล้วใช่ไหม น่าจะยังนะครับพี่นะครับเหมือนรัสเซียยูเครนนะครับพี่ เห็นเงียบๆเนี่ยก็ ไม่ได้หมายความว่าสงบนะครับ แล้วราคาทองที่เหมือนจะขึ้นขึ้นไม่ได้นะเมื่อวานสี่สิบห้าสิบเนี่ยที่ เองให้พี่ไว้เนี่ยมันก็ไม่ผ่านด้วยก๊อฟ แล้วมันอย่างนี้โอกาสจะลง มีไหมแล้วถ้ามันไม่ลงมันจะเด้งจะเกิด new high หรือเปล่าผมทำไว้ให้ดูแล้วด้วย เมื่อคืนกองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรนะครับคงทองที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดหกสาม ตันนะครับนี่เป็นราคาปิด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เช้านี้นะครับตอนนี้มัน โอ้ไม่ถึงสิบนาทีจะแปดโมงแล้ว ก็วิ่งอยู่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็ก็แก๊กๆอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ในโซนนี้ครับพี่จะหลุดก็ไม่หลุดถ้าหลุด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ โอกาสปรับลงก็มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับเนี่ยเลือกตั้งเนี่ย presidential เนี่ย election เนี่ยกับ congressional election เนี่ยเลือกตั้งนะเนี่ยครับ แต่ไม่น่าจะรู้ผลวันนี้นะเพราะเขาหลายรัฐมากรวบรวมคะแนนอยู่ ด้วยคะแนนที่มันหายใจถ้าจะลดต้นคอเนี่ยมันยากนะครับที่จะรู้เลยนะครับ สองทุ่มครึ่งคืนนี้มีการประกาศ trade balance trade balance เนี่ย มันจะเป็นตัวเลขที่นำเข้าส่งออกได้เปรียบเสียเปรียบเอ่อเสียเปรียบก็ได้เปรียบทางดุลการค้าหรือเปล่านะครับ อย่างเนี้ยยกตัวอย่างติดลบ เจ็ดสิบจุดสี่ billion นะคาดการณ์จะติดลบเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยโอ้เสียเปรียบแล้วนะครับติดลบ แปดสิบสามจุดแปด billion นะครับ คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ ตอนสองทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มมีประกาศ ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ เป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการนะครับออกโดยสถาบัน ไอ เอส เอ็ม นะครับ ตัวเลขเดิม ห้าสิบสี่จุดเก้า คาดการณ์ ห้าสิบสามจุดแปด นี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองครับ รอพี่เขาอย่างเดียวแล้วครับพี่ เช้านี้มันจะ โอ้โหมันก็ลุ้นอยู่นะถ้าคนที่มีของนะครับลุ้นอยู่แล้วครับตกลงยังไงจะไปหรือเปล่าทำไมไปไม่ได้อยู่ๆ spot gold ปรับตัวลงค่าเงินบาทเอาแข็งตามไปด้วยอีกยังไงกันจะประมาณนี้เลย เช้านี้นะครับข่าวที่ก็อ่านมาเช้า ไม่ค่อยมีข่าวใหม่นะครับ จะมีข่าวที่ขยี้กันตอนนี้ให้น้ำหนักนะครับ จะเป็นในเรื่องของการเลือกตั้งคุณคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ จากพรรครีพับลิกันนะครับ แล้วก็คุณกามาลาแฮร์ริสนะครับ จากพรรคเดโมแครต จะเรียนว่าคะแนนหลายรัฐนะครับ เบียดเสียดกันสูสีมาก คือไปอ่านข่าวมาเมื่อเช้าใน ซี เอ็น บี ซี เอ่อ Bloomberg Reuters ซี เอ็น เอ็น ข่าวมันคล้ายกันหมดเลยว่าอาจจะใช้เวลาหลายวันในการนับคะแนน เออชัวร์อยู่แล้วครับ นอกจากข่าวในเรื่องของการเลือกตั้งในวันที่ ห้า วันนี้ก็จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ประชุมนโยบายการเงิน จะปรับไม่ปรับเข้าไปดูเครื่องมือ Fed Watch ทู มานะครับ เขาคาดว่าน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่ ระดับ ศูนย์จุดสองห้า basis point นะครับ เข้าสู่ระดับ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้า ในการประชุมพรุ่งนี้นะครับ ที่จะถึงเนี่ยนะครับ มีเรื่องอะไรจะเล่าไหม ไม่น่ามีแล้ว หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูตลาดหุ้น โอ้ผมบอกเลยพี่ วันนี้นี่มันเช้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเปิดเนี่ยรู้เรื่องนะครับ เมื่อเช้าไปเช็คในตลาดนิเกอิ มีการปรับเพิ่มขยายเวลานะ อีก สามสิบ นาที นี่คือปรับมากสุดในรอบ เจ็ดสิบ ปีนะพี่ คือซึ่งไม่เคยนะครับ ขยายเวลานะครับ ในเอ่ออย่างโบกอ่ะโบกพวก เจ พี Morgan อะไรพวกเนี้ยครับ สำนักที่เขาเทรดกันนะครับพี่ ขยายเวลาหมดนะครับ ต่างประเทศนะครับ รองรับความผันผวนนะ ผมว่าก็น่าจะผันผวนนะ แต่เสียดายมันเช้าไปห่างเสงไม่ได้เปิด ถ้าห่างเสงผันผวนแล้วระบันเทิงนะพี่บ้านเราก็ด้วยนะครับ เอามาดูกันว่า ดาวโจนส์ติดลบ ไม่ไม่เยอะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มัน มัน มันไม่เท่าไหร่ เอ๊ะ ใช่เหรอ เยอะดิ อ๋อ นั่นฝั่งยุโรป ไอ้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝรั่งเศส ดาวโจนส์ติดลบ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ติดลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ติดลบหมดอะครับพี่ นัสตรงนัสแดกติดลบ ติดลบหมด ดาวโจนส์นี่ติดลบไป สองร้อยห้าสิบเจ็ด จุดนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกัน คือเวลาที่มันจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญน่ะ ส่วนมาก ราคาหุ้น พี่ไปดูเช้านี้ก็ได้ ทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยปรับลดลงหมด ยกเว้นลอนดอนที่เดียว เช้านี้นะครับ บวกขึ้นมาไม่ได้เยอะครับ เจ็ดจุดเองครับพี่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบน้อยจนแทบไม่น่าพูด เพราะส่วนมากอะฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน อะไรพวกนี้ติดลบหมด ลบล้วน เวลาที่มันจะเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญเขาจะลด position นี่คือเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าพออะไรที่มันแน่ๆชัดๆเนี่ย มันก็จะไปในทิศทางนั้น ประเด็นคือสมมุติว่าราคามันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันแน่มันชัดแล้วก๊อฟมันจะไปแล้วน้องมันขึ้นอะไรเงี้ย ถามว่าตรงนี้ไม่ซื้อไปซื้อตอนที่มันขึ้นแล้วได้ไหมก็ได้ครับ แต่แพงนะ แพงเลยนะ ถ้ามันถูกอ่ะ เอ้ย แล้วถ้าเกิดมันถูกแล้วก็อ่าเราก็มีโอกาสอาจจะได้ซื้อที่ถูกกว่าก็จริง ตลาดนะพี่ อย่าหาฟันธงเลยเชื่อน้องเลย อยู่ในวงการมานานแล้วครับ ฟันธงฟันธงฟันทิ้งเนี่ย อยู่ในตลาดกันไม่ได้ เขินนะอยู่กันไม่ได้เลยนะ บอกก่อน เมื่อวานสมาคมค้าทองมีการปรับราคาทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง ปรับตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง ห้าโมงเลยนะครับ เปิดมา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย จำได้ไหม โซนวันนี้มันโซนลับนะ มันก็ไปเลย เก้าร้อย แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อย แปดร้อย ทั้งวันปิด สี่หมื่นสามพันแปดร้อย รับซื้อคืน สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย ครับ ทองรูปพรรณ โอ้ ถูกพันเช้าอย่าคุยเลย เอาสปอตก่อนดีกว่า สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดห้า นี่เป็นราคาเปิด นี่เป็นราคาปิดตลาด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ต้นเลย สามสิบสาม สามสิบสี่ เอายังไงล่ะ ตกลงยืนได้หรือเปล่านะครับ ค่าเงินบาทจาก สามสิบสามจุดแปดสอง สปอต สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ สปอตปรับตัวขึ้น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดสาม บาทดันแข็งและแข็งเร็วด้วยนะครับ แล้วเช้านี้ล่ะ เนี่ยบาทอยู่ประมาณนี้แหละพี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เนี่ย ส่วน spot gold อยู่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ กว่า สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า มัน มันจะอยู่ใน range เนี่ยวิ่งเร็วเหมือนกันนะครับ พี่ว่าเขาจะเปิด แปดร้อยเหรอ ไม่มีทางครับ ไม่มีทางครับ spot gold ปรับตัวลงเป็น สิบ เหรียญ ค่าเงินบาทควรจะอ่อนไม่อ่อนดันแข็งด้วย ลงมาอย่างน้อยเช้านี้นะ ผมว่าน่าจะเกิน ห้าสิบ บาท เพราะ spot อย่างเดียวก็ร้อยหนึ่งละ ไอ้นี้ไม่ช่วยเลย เผลอๆอาจจะมี ร้อยห้าสิบ แต่ประเมินจาก จาก spot เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตอนนี้อยู่ สามสิบสาม สามสิบสี่ เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันครับ ผมว่าวันนี้น่าจะเปิด สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย ในวันนี้ อาจจะต่ำกว่าได้นะ ประเด็นคือ เข้าเรื่องทองคำแท่งให้นิดนึงสำหรับทองคำแท่งอ่ะ ราคาที่มันไปเทสระดับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย กว่าบาท จำได้ใช่ไหมครับ มันเป็นต้านอ่ะพี่ มันชนต้าน เวลาชนต้านเนี่ย พี่ๆที่ถามก๊อฟเนี่ย ก็พูดเรื่องนี้ในคลิปบ่ายเมื่อวานแล้ว สี่หมื่นสี่พันสามร้อย สองร้อย ซื้อได้เลยไหมคะ ซื้อแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่า โอ้โห เอาที่ไหนมาปลอดภัย มันเพิ่งชน ห้าร้อย ถอยลงมาน้อยหนึ่ง ธีมอ่ะมันพยายามจะปรับนะพี่ ไอตัวแปรคือค่าเงินบาทเรานี่แหละ พอบาทถอย spot ถอย งานเลยนะครับ ก็ spot จาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อ่ะพี่นี่มันอยู่เช้านี้อยู่ สามสิบ อ่ะ เอาที่ไหนไม่ลง ฉะนั้นมองในมุมทองคำแท่ง ในเมื่อไปชนต้านสำคัญแล้วเขาจะมีแนวรับนี่ไง เก้าร้อย หลุดจากโซน เก้าร้อย เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยหกสิบ แบบ เก้าร้อย เท่าไหร่ก็ได้ ถ้าคนชอบซื้อแบบขายของบนๆไปแล้วนะครับ โซนนี้มันเป็นรับ เพียงแต่ว่า อย่างเนี่ยปิดตลาดอยู่ แปดร้อยเนี่ย แล้วแนวรับถัดไปเกิดมันหล่นแล้วก็ ตั้งแต่ เก้าร้อย จนถึง ผมให้พี่ๆไว้เท่าไหร่นะ สี่หมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ หกร้อยหกสิบ ประมาณเนี่ยครับ ก็แสดงว่าจาก เก้าร้อย ไป หกร้อย มันจะราคาไหนก็ได้นะ โอ้ ต่ำกว่า เก้าร้อย แปดร้อย เงี้ยก็ ต่ำกว่าร้อยหนึ่งอะไม่เอาเลย นะครับ เวลาซื้อเราไม่ได้ซื้อทั้งหมดทั้งกระเป๋านะ อันนี้อย่าทำนะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนทั้งซื้อและขายนะ เวลากำไรเหมือนกัน บางคนโหน้องก๊อฟพี่เสียดายมากเลยค่ะ พี่ปล่อยออกไปหมดเลย ลองหัดปล่อยทีละครึ่งหนึ่งก็ได้นะ ตัดสินใจง่าย ไปก่อนว่าครึ่งหนึ่ง รับรู้เงินเข้ากระเป๋าก่อนนะ ถ้ามันขึ้นต่อไม่ต้องเสียดายหรอก ถ้ามันขึ้นจริงๆ แล้วเราเป็นสายเก็งกำไรนะพี่ เป็น speculator นะ ไอ้ที่ขายไปแล้วเนี่ยก็ซื้อกลับเข้าไป พอมันปรับขึ้นไปต่อเนี่ย อย่างมากก็ได้กำไรทั้งของใหม่ของเก่า แต่ถ้าเกิดเขาปรับตัวลง อันนี้เป็นกลยุทธ์ใช้ส่วนตัวแล้วกันพี่ แล้วถ้าเกิดเขาปรับตัวลงเนี่ย เราก็ออกไอ้ที่มันเป็นกำไรไปก่อน ไอ้ที่มันเข้าเนี่ย เดี๋ยวมันย่อลงมา เราออกไปแล้วถูกไหม ของเก่าที่มันกำไรเยอะ ของใหม่ที่เข้าไปเกิดใหม่เข้าไปไม่ได้กำไรมันเริ่ม ขาดทุน กำไรของเก่ามันลดลงออกไปก่อน พอมันเทสลงมาแนวรับ เราค่อยๆสแควร์ซื้อจากด้านล่างขึ้นมา พอมันปรับตัวขึ้น มันก็มีแต่ได้ก็ได้แล้วนะ จบแค่นั้นแหละครับ เทรดต้องเทรดให้เป็นนะ เพราะว่าถ้าเทรดแล้วอันนี้ขออนุญาตนะครับ เพราะไม่มีเจตนาแบบจะตำหนิหรือละลาบละล้วงใครนะครับ คือถ้าเรามีกลยุทธ์ในการลงทุนด้วยนะครับ ผมว่ามัน มันทำให้เงินเราเพิ่มนะ flexible นิดนึงอ่ะพี่ประมาณนั้นนะนะครับ เอามาดูกันว่าแล้วยังไงอะก๊อฟเนี่ย มันจะมีการเลือกตั้งอะน้องเราจะดูอะไรได้ มันแทบไม่ได้เลย อันนี้พี่ดูเดี๋ยวนี่แท่งปัจจุบันนะเนี่ย นี่ dollar index นะครับ มีผลต่อทองเลยนะ แดงๆที่พี่เห็นเนี่ยเวลาเขาลงแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ดอลอ่อนค่าส่งผลบวกต่อทองครับ ไอ้เขียวๆอย่างเงี้ย โอ้เขาไม่ชอบหรอก แต่ที่เราเห็นเขียวเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยครับ มันเกิดสงคราม เขายิงกันนะโคมคามเคว้ง คกเกวียงสากันตุ้มตำตุ้มตำอ่ะความต้องการ ซื้อผ้าพันแผลผ้าก๊อซอะไรพวกนี้มันก็เพิ่มถูกไหมฉะนั้นเงินมันก็ต้องการทองมันก็ต้องการเพราะมันเกิดสงคราม เห็นภาพใช่ไหมครับฉะนั้นดอลลาร์แข็งค่าทองก็ขึ้นดอลแข็งทองก็ไป ประเด็นคือและตอนนี้ก็มันไม่ได้บอกเลยแต่เราวัดด้วยสมการตัวเลขฟิโบนัชชีแบบ retracement ลงแล้วเด้ง เบรกร้อยสองเห็นไหมครับเบรกร้อยสอง ชนร้อยสี่นี่คือต้านถัดไป แล้วถอยเนี่ยถอยน้อยหมดเลยนะครับ ถ้าถอยลงมาเนี่ยเขาเรียกดอลลาร์อ่อนค่าก็ส่งผลบวกนะครับแต่มันมีการเลือกตั้งเนี่ย เกรงว่าจะไม่อ่อนนะระวังนิดหนึ่งนะครับ ร้อยสาม และร้อยสองตรงนี้จะเป็นแนวรับสำคัญมากแต่ถ้าเบรกร้อยสี่ขึ้นไม่ได้เป้าคือร้อยหกเลยนะครับไม่มีเลขอื่นเลยนะพี่ วันนี้ก็เลือกตั้ง พรุ่งนี้ก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี ประชุมนโยบายการเงินโอ้โหแต่ละมื้อแต่ละเดย์ หัวใจจะวาย นะครับ ในเมื่อดอลลาร์มันจับไม่ได้เราก็มาดูบาทเลย ค่าเงินบาทก็เหมือนกันเควียงลงมาจากสามสิบเจ็ดเอาท่านี่สามสิบสองเลยลงแล้วเด้งแล้วลงต่อจบด้วยลูปการลงของเขา ประเด็นคือไอ้ลงไม่อยากรู้แล้วก็พี่อยากรู้แล้วน้องมันจะไปจริงหรือเปล่า เราก็จะมาดูกันว่าเขามีการปรับตัวขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้นแล้วก็ถอยจุดต่ำมันยกเกิด higher low ปรับตัวขึ้นเนี่ย แท่งเทียนปรับตัวขึ้นบาทอ่อนนะ break high เห็นไหมครับสิ่งที่เราเห็นในบริบทเลยคือค่าเงินบาทไม่หลุดสามสิบสามบาท วิ่งขึ้นชนสามสิบสี่บาทถอยลงมา ก็ไม่หลุดสามสิบสามมีแนวรับ สามสิบสามจุดสามหนึ่ง ก็ไม่เจอเราก็ตีเส้น trend line เช็คแบบง่ายสัมผัสกันโชะโชะ ไม่หลุดเว้ย เอ๊ะไม่หลุดนี่ บาทน่าจะอ่อนอยู่นะ น่าจะมีโอกาสอ่อนขึ้นไปอีก เราก็เราวัดด้วยฟิโบนัชชีใช่ไหมครับเราก็จะเห็นแล้ว ตอนนี้ค่าเงินบาท สามสิบสามจุดเจ็ดหกอะพี่ไม่กดดันไม่ได้นะต้องกดดันนะ คือถ้าบาทแข็งค่า spot ปรับตัวลงแล้วราคาทองคำแท่งมันขึ้นเนี่ย โอ้โหเทรดกันไม่ได้นะบอกก่อน มัน มันจะเป็นไปได้ไงล่ะเขาลงกันหมดจะขึ้นอยู่เจ้าเดียวเลยเหรอ โอ้อันนี้ไม่รู้แล้ว แนวต้าน สามสิบสี่จุดศูนย์หก ถ้าเบรก จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งมากเลยครับ แล้วถ้าเกิดพี่เขาเบรกได้จากจุดต่ำนี้ ฟังแล้วอย่าเบื่อนะพี่ บางคนเนี่ยพิมพ์มาหาผมอะ น้องก๊อฟครับพี่ฟังน้องทุกวันจนพี่จะพูดแทนน้องได้แล้วเออโอ้ยยินดีด้วย ยินดีด้วยพี่ นะครับถ้าเบรกสามสิบสี่บาทได้ก็วิ่งเนี่ยสามสิบห้าสลึงประมาณนี้ ยิ่งขึ้นอ่ะเอาง่ายๆบาทยิ่ง ยิ่งอ่อนค่าเท่าไหร่ ราคาทองคำแท่งมันจะทะยานไปเรื่อยๆแบบนั้นเลยครับ ตอนนี้มันติดอยู่เรื่องของ spot เท่านั้นแหละพี่ บาทมันก็ ในทางเทคนิคเป็นการขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นแล้วถอยมันเป็นเรื่องปกติเพราะจุดต่ำมันยกเห็นไหมครับ ก็ลองเบรกดูเบรกพอกับไปนู่น ถ้าเบรกสามสิบห้าสลึงนะก็ไปนู่นนะสามสิบหกบาทกว่า เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันครับผมไม่ได้ bias นะ ผมดูด้วยบริบทแล้วก็เอามาตรรกะในเชิง ในเชิงกลยุทธ์ในเชิงปริมาณ เอ๊ะมันบวกนะต่อทองคำแท่งอะนะครับ อันนี้พูดจบแล้วนะเอามาดูกัน spot แล้วก็ spot ที่พี่เห็นเนี่ยอันนี้เป็น เอ็กซ์ เอ ยู ใน Time Frame Day พี่ดูนะครับ อันเนี้ยวันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะตอนเนี้ย วันนี้ เมื่อวาน นะครับในวันศุกร์วันพฤหัส โหไม่อยากจะพูดเลย ผมไปคุยงานมา หลายหลายเจ้าหลายสำนักเลยนะผมเรียนพี่ก่อน ทิ้งลงมาเนี่ยพอร์ตแตกแตนขาดทุนกันเยอะมากนะครับ จุดนี้นะครับ ก็ อย่าเล่นใหญ่อ่ะ พี่ดูเดี๋ยวทิ้งจากเก้าสิบลงมาสามสิบ ถ้า Money Management ไม่ดีหรือกลยุทธ์ไม่ดีนะหรือพอร์ตมันไม่กว้างสายป่านไม่ยาวนะ กระเด็นบอกเลยเอาที่ไหนไปเรือนะครับ พี่ๆยังรอดกันอยู่ได้ผมว่าพี่เก่งมากอ่ะผมมาเข้าเรื่อง แล้วยังไงอะกอล์ฟในชุดเนี้ย พี่ดูนะอันนี้น้องสอนให้ดูแบบง่ายนะครับ ถ้านี้เป็นจุดต่ำ ขึ้นแล้วก็ถอย เห็นไหมครับจุดต่ำมันยกถ้าหน้าก็บังนะก็ดูนี่ก็ได้เกิด higher low จุดต่ำยกหมดเลยจุดต่ำยกหมดเลยประเด็นคือแท่งเทียนทั้งหมด ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยหมดเลย ฉะนั้นตัดเรื่องการขึ้นทิ้งไม่ได้ แนวโน้มหลักมันเป็น up trend up ไหมล่ะจุดต่ำมันยกเนี่ยพี่ดูสิ พอขึ้นมาอันนี้เป็นความสูงใช่ไหมครับ สิ่งที่เราเห็นคือถอยแล้วเด้งเกิด higher high ถอยแล้วเด้งสูงกว่าอีกแล้ว ถอยแล้วเด้งโอ้โหไม่พักเลย higher high ทั้งนั้นนี่คือแนวโน้มขาขึ้นมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆพี่ จุดที่เราจะดูคือตอนนี้ไอชุดพักที่เราเห็นเนี่ยครับเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่มันเริ่มเหมือนจะลงจริงหรือเปล่าไม่รู้ ออกข้างก็ก็แก๊กแก๊กมี volume เลยครับเบรกทะลุ high นี่ก็จะตีออกข้างๆเนี่ยรอปัจจัยเนี่ยนะครับ มากระทบนะครับปัจจัยเยอะด้วยครับในตอนนี้เลือกตั้งเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยตอนนี้ ถ้าเบรกล่ะก็ตรงนี้มันจะเขียนเป็นรับหรือต้านก็ไม่ได้มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะพี่เห็นไหม ตอนนี้อยู่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เท่าราคาปิดเลย เมื่อเช้าวิ่งอยู่ตั้งแต่ไปใส่บาร์แล้วสามสามสามสี่ จิตใจไม่ค่อยดีเลยยังไงวะเนี่ยมันจะหลุดสามสิบหรือเปล่า ถ้าหลุดก็อาจจะถึง สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เลยนะ แล้วถ้าเกิดไม่หลุดล่ะก็แล้วเกิดมันเด้งเลยแล้วพี่ไม่ได้ซื้อจะตกรถไหมจะเหลือเหรอ พี่คิดว่ามันจะเล่น เบาๆเหรอเนี่ยข่าวมันแรงนะ มี target เออมีเป้าในการขึ้น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ ถ้าเบรกได้ new high new high ลูกเดียวเลยนะ new high หรือเปล่า ในเมื่อถ้าดูเป็นราย day มันดูอะไรไม่ได้นอกจากดูไปในเรื่องของแนวโน้ม แนวโน้มเป็น up trend ครับพี่ จุดต่ำมันโยก ความสูงมันไปนะครับ up trend นะ เรียนก่อน แต่ถ้าใครจะเทรดหรือต้องการที่จะมาเก็งกำไรตอนนี้ก็พี่อยากรู้อะนะ อยากจะรู้อีกแล้ว เข้าตรงไหนได้วะ เสียงหรือเปล่าน้อง พี่เห็นชุดนี้ไหมครับ ดูนะ ผมทำให้ดู อันนี้เป็น เอ็ก เอ ยู ใน time frame day ครับ ทำการวัด Fibonacci แบบ projection วัดหาเป้าลง พูดง่ายๆ การวัดชุดนี้ผมวัดหาจุดเข้าเลย เอางี้ดีกว่า ผมก็ได้ละ อ่ะ ก่อนที่จะได้ ผมวัดหาเป้าลงนะ ในชุดนี้ เรามานับ เรามา label กราฟนะครับ ว่า ไหนนับซิ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันสูงมาก ถ้าจุดบนเป็น X ลงมาเนี่ยเป็น A เด้งเป็น B สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ในวันศุกร์เราคุยกันอยู่ อันนี้ไม่มีเจตนาเคลมนะครับ คุยกันก่อนนะครับ วันนี้จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะพี่ ดูง่าย สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราคาใดราคาหนึ่ง ถ้ายืนได้ ผมว่า New High New High อย่างเดียวไม่มีข้อแม้เลย แต่ถ้าขึ้นมาแล้วแบบมันชนแล้วมันทิ้งหรือมันจะไม่ถึงขึ้นมาเรียบๆเคียงๆเงี้ย อันนี้อันตราย โอกาสปรับตัวลงลงมาโซนเดิม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บวกจะสูงมาก พี่เจอหมดไปแล้วครับ ประเด็นคือเมื่อวานสิ่งที่เราคุยกัน อันเนี้ยที่พูดเนี่ยเพื่อให้พี่ๆได้จำถึงพฤติกรรมนะครับ ไม่ได้มีเจตนามาบอกว่า เห็นไหมครับพี่อย่างที่ผมบอกนะมันตรงมาก มันเป๊ะ มันนู่นนี่เงี้ย โอ้ยผมเลยจุดนั้นไปเยอะแล้วพี่ หาเงินเถอะ เล่าให้พี่ฟังเสร็จเดี๋ยวก็ลงไปทำกับข้าวให้ลูกกินแล้วนะครับ เอามาต่อยอดให้เงินของพี่ๆกันเองนะครับ X ลงมา A เด้ง B ชุดเนี้ยเป็น C หรือเปล่า โซน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนี่ย ไม่หลุดนะ เนี่ย เด้ง เมื่อวานให้ไว้ว่า วันนี้เดี๋ยวเราดูกันก็ได้พี่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ห้าสิบ แนวต้านเนี่ย ทางสมการตัวเลขมันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า และ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ครับ เนี่ย ไอ้ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยพี่ ผมว่าเนี่ยต้านสำคัญ ถ้าขึ้นแล้วจะขึ้นไปต่อต้องยืนให้ได้เท่านั้นนะ ถ้ายืนไม่ได้นี่อันตรายมาก โอกาสปรับตัวลงมันสูง ไม่ผ่านครับ ขึ้นมาเนี่ย สี่แปด สี่เก้า เนี่ยเมื่อวาน ไม่ผ่านถอยโซน สามสิบสอง ชน หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งละ ยังไงล่ะคราวนี้ หลุดแล้วป่ะเนี่ย ถ้าเป็น X A B ถ้า C ตรงเนี้ยมันรับอยู่ผมเอา in case รับอยู่ ถ้ารับตรงนี้รับอยู่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนี่ย โอ้ไม่หลุดเว้ยก็ สามสิบสอง พี่บางคนจะซื้อได้ถูกกว่าผมอีกนะครับ ผมนะซื้อโซนนี้เลยนะ ผมมาซื้อโซนเส้นเลยนะครับโอ้สูงกว่านี้พี่ ยังไม่ได้ออกเลยยังถือซื้ออยู่เลย แต่ตั้งจุดมอบตัวอยู่นะครับ ไม่ไกลครับ ประเด็นคือแล้วถ้าเกิดเขาไม่หลุดล่ะน้องแถวเนี้ย X A B C พี่ดูดีๆนะ C เนี่ยมันต่ำกว่า A แม้แต่เหรียญเดียวก็ต่ำกว่า ถ้าชุดนี้ไม่มีจุดต่ำกว่า ขยี้กันอยู่แถวนี้ ถ้าเด้งได้ ดูกันเลยว่าสูงกว่า สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไหม ถ้าสูงกว่า สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นิวไฮเลยครับ ไม่ต้องรอถึงนี่นะครับ รอดู B อย่างเดียวเลย ถ้าแถวนี้นะ ไม่มีจุดต่ำนะ เงื่อนไขเดียวเลยนะ ต้องไม่มีจุดต่ำกว่านะ ไม่หลุด สามสิบอะพูดง่ายๆ หรือจะหลุดยังไงก็ได้ ถ้าเบรก สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ เอา new high อย่างเดียวเลย ประเด็นคือ แล้วถ้า worst case scenario มันไม่ได้เป็นอย่างที่เอ็งพูดเลยก๊อฟเนี่ย C เนี่ย อยู่ๆมันทะลุลงมาเลยน้อง ถ้าหลุด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ มันจะมีเป้าในการซื้อสำหรับคนชอบซื้อนะครับ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า และ สองพันเจ็ดร้อยสาม หลุด สองพันเจ็ดร้อย มอบตัวเลย ใครจะกำไร หรือใครจะมีตัวเลขในใจยังไงไม่รู้อะ สองพันเจ็ดร้อย หลุดไม่ได้นะครับ เพราะถ้าหลุดโอกาสที่มันจะหลุดลงไปลึกกว่าสูง อันนี้ก็พูดจบแล้วนะครับ ชุดเนี้ย X A B C จะอยู่แถวนี้เลยไหม หรือว่า X A B C อยู่แถวนี้ เป้าการขึ้นจะอยู่บนนู้นเลย อันใดอยู่ที่ C เนี่ยมันจะไปตรงไหนแค่นั้นแหละมันจะบอกเลยว่าชุดถัดไปจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ คือเวลาเทรดในตอนเนี้ย ถ้าคนไม่มีของเลย แล้วพี่จะถามก็ว่าไม่มีของเลยคุณก๊อฟพี่จะเข้าอะไรตรงไหนได้ โอ้ยหยุดก่อนดีไหม หยุดหยุดก่อนนะหยุดหยุดเลย เพราะถ้าเกิดมันปรับตัวลงมา ผมพูดในกรณีของพี่ที่มีสถานะอยู่ด้วยก๊อฟพี่มีซื้ออยู่พี่ยังไงดีวะน้อง ถ้าเกิดมันจะหลุดแรงนะ แรงไม่แรงอะไม่รู้ แต่มันต้องมีจุดมอบตัว ถ้ามีจุดมอบตัวข้อดีคือ ถ้ามันจะลงเราก็ซื้อ สมมุติว่าเราขาดทุน หนึ่งหมื่น บาท พี่ฟังตามน้องดีๆนะ สมมติเราขาดทุนมาหมื่นหนึ่ง คัดออกเลย ไม่ไหวเว้ย เจ็บจำกัดดีกว่า ไม่ไหว คิดไม่ได้แล้ว มันปรับตัวลงมา แนวรับโซนถัดไปแล้วถ้าพี่ซื้อแล้วมันเด้งนะ ต่อให้เรากำไรไม่ต้องถึงหมื่น เอาแค่ห้าพัน พี่ทำกำไรห้าพันสองรอบเราก็ได้ทุนคืนแล้ว อยู่ในตลาดเนี่ย อย่าไปคิดเลยว่าแบบหวังจะร่ำจะรวยอะไรก่อนนะ อยู่ให้รอดก่อน ค่อยว่ากัน จริง จบ มีเท่านี้แหละวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็รู้ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง วี พี ทุกๆท่านนะครับ และขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย Conservative นิดนึงนะครับ วันนี้ผมว่ามันน่าจะแรง มันอาจจะแรงไปอีกวันสองวันเลยก็ได้ กว่าจะรู้ผลเลือกตั้งก็ดี กว่าจะประกาศ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่คาดหน้า คาดว่าน่าจะแหม พูดรวบไปหน่อย คาดว่าน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ส่วนใหญ่อะมันค่อนข้างจะส่งผลบวกต่อทอง เพียงแต่ว่า เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์สำคัญอ่ะ ผมตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะฉลับลงมาก่อนไหม แล้วค่อยเด้งอะไรเงี้ย เรา เรา เราไม่เทพขนาดนั้นพี่นะครับ โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ